เจอ สวยๆหน่อยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบวันนี้ออกมาตกปลาไปทอดครับผม วันนี้เหยื่อจะใช้เป็นกุ้งนะครับผมนี่ กุ้งแช่แข็ง แต่ยังไม่ละลายแต่ผมจะใช้เป็นคัน ชิงหลิว <laughs> ตกคันชิงหลิวครั้งแรกพี่น้องไอ้บ่เคยตกจำมูจะเถื่อ สิลองตกเบิ่งมันฉีหมานบอลสิได้ปลาน้ำเข้าบอลนี่ครับผม กับใส่เหยื่อกุ้งครับผมเป้าหมายคือหาปลา ไปทอดครับผม มามาน้องสายล่ะ ต้องเว้าหลายย้ายห่างมาลุ้นกันครับผม ว่าสิได้เรื่องบ่ครับกับคันชิงหลิว เนี่ย ผมก็บ่เคยตกจักเถื่อคันชิงหลิวก็ได้มาลุ้นมาลุ้น เหยื่อกุ้ง กุ้งฟิต ลองเบิ่งครับผม ได้เรื่องบ่บุญ คันชิงหลิวก็บ่เคยตกจักเถื่อ ปลาปลาตัวแรกมาแล้วครับผมปลาอะไร กับคันชิงหลิว นี่ยกเลย ใสสวยใสสวย นี่ครับปลาตัวแรกมาแล้ว เหยื่อกุ้งคันชิงหลิว ใสทอดใสทอด เนี่ยครับ โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวเล็ก ปล่อยครับผมปล่อยปล่อยเล็กเกิน เล็กเกินไป ไม่เอา เอาไม่เอาไม่ ตัวเล็กผมจะไม่เอานะครับพี่น้อง ก็จะคัดเอาใสสวยๆครับ นี่โดนแล้วโดนแล้วโอ้ ตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ มีแต่ปลาตัวเล็กมาก่อกวนครับผม ปล่อยครับผม ปัญหาใหญ่แล้วทีนี้ ปลาตัวเล็กเข้า ใสสวยๆยังไม่ได้กินเลยตัวเล็กมากวน อู้ เอาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ไม่เอานะครับผมไอ้ตัวลาย ตายแล้วผมงานเข้าแล้วทีนี้ เจอปลาตัวเล็กกวน มันชอบกินกุ้งซะด้วย โอ้ ของอีกแล้ว อู้ตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ใหญ่อยู่หมอสีแต่ไซส์สวย ตัวนี้เก็บครับผม เนี่ย ทอดอร่อยเหมือนกันนะนี่โอ้โอ้ ย่า ตัวนี้เก็บครับผมไซส์สวยอยู่ ใสดีใสดีต้องแบบนี้ ครับผม ใสสวยๆต้องแบบนี้เก็บ อืออือ ยะ ปลาอะไรวะ แรงจังแรงจัง อุ้ยใสใหญ่ใสสวยไอ้ห่า ใสสวยนี่แหละที่ต้องการ ใสแบบนี้แหละครับผม นี่ ได้สักยี่สิบตัวนี่เกี่ยว เนี่ย ใสสวยๆ ยอดปรารถนาของแม่บ้าน หลุดมือนะมึง เชียบ โอ้ อะไรเนี่ย หย่อนเบ็ดไว้หมอไทยมากินเฉย ปล่อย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 หมอไทย หมอไทยก็อยากจะกิน นี่อยู่ไหมตัวมีไซส์ไหมน่าจะมีพอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ ไซส์สวย ไซส์ทอดไซส์ทอด อู้ตัวเล็ก ตัวเล็กปล่อยครับผมปล่อย เฮ้ย ไซส์เดียวกัน ปล่อย เฮ้ย ไซใหญ่ไซใหญ่ ไซที่ต้องการ ครับผม ไซที่ต้องการ เนี่ย ไซที่ต้องการเลย เดี๋ยวตกน้ำ จับดีๆก่อน นี่ เจอไอ้นิลไซสวยตัวหนึ่งครับผมนี่ มาได้ไงไม่รู้ โอ้ ยะ โอ้ยะ สุดยอด เรามาสรุปผลงานปลาไซทอดเราวันนี้ ท่านผู้ชม ปลาไซทอดผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย